ค่ะก็เรื่องกิจกรรมการปรุงรสนะคะสำหรับข้อเสนอแนะเพิ่มเติมของเรานะทีละขั้นตอนเพราะว่าเด็กอ่ะยังตวงยังไม่ถูกต้องหรืออะไรอย่างเงี้ยคือแบบมีโต๊ะที่สูงขึ้นมาเพื่อสาธิตให้เด็กมองเห็นทั่วถึง ก็น่าจะทำให้การทดลองแบบว่าราบรื่นกว่านี้ยิ่งขึ้น แล้วก็ขอชื่นชมนะคะคุณครูก็เดินดูเด็กได้อย่างทั่วถึง แล้วก็มีการแนะนำให้นักเรียนได้ฝึกการนำเสนอหน้าชั้นอันนี้ก็ดีมากก็อยากจะให้พัฒนาต่อไปค่ะครูท่านอื่นได้เลยค่ะ
ค่ะ ก็ยังครบกระบวนการวิทยาศาสตร์ค่ะมีการทดลองด้วยคราวนี้ อยากที่จะต่อเนื่องจากที่ว่าเราบอกว่าอาจจะมีการสาธิตที่โตขึ้นมาคราวนี้ถ้าสมมติว่าเด็กอ่ะเหมือนเขาตวงยังไม่ค่อยเป็นใช่ไหมที่เอาว่ามันต้องปาดให้พอดีอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเรามีแก้วที่มันมี อะไรนะมีขีดมีขีดบอกเลยว่าอันเนี้ยคือหนึ่งช้อนอ่ะหนูอันเนี้ยอันเนี้ยคือหนึ่งช้อนครูตวงให้หนูแล้ว อ่ะอันนี้คือสองสองช้อนแต่เวลาให้เด็กอ่ะอยากให้แบบว่าให้ทีละแก้วอ่ะแก้วที่หนึ่ง อ่ะแล้วหนูค่อยเริ่มอ่าเพราะว่าเห็นว่าเด็กมันมีมีทำหกบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่าต่อไปทดลองแก้วที่สองอ่าหนูใช้ตวงนี้อันนี้คือครูตวงมาให้แล้วสองช้อนนะคะอะไรอย่างเงี้ย ใช่มันก็จะได้เท่าเท่ากันทุกกลุ่มค่ะ
ก็อยู่ที่คุณครูเนาะว่าอยากจะ
ใช่ใช่
ปรับรูปแบบให้เป็นการอำนวยความสะดวกหรืออยากจะให้รูปแบบให้เด็กได้ฝึกการตวงและปาดอะไรอย่างเงี้ยก็ดูพัฒนาการเขาเพราะเขาเด็กอยู่ปหนึ่ง่
ใช่ใช่ค่ะ ใช
พิจารณาปรับได้ต่อเลยค่ะพี่เมย์
อ่าสำหรับสำหรับพี่นะคะก็คือ สื่อสื่อค่อนข้างมีสีสันที่เด็ก สนใจพอคุณครูเหมือนถามอะไรเด็กๆก็สามารถตอบได้แต่เด็กๆก็ยังจะจะให้ความสำคัญกับสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้ามากกว่าเอออยากอยากรู้ว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้ามันคืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเกิดการหก เนี่ยค่ะแต่ภาพรวมก็เด็กๆสนใจสไลด์เด็กๆให้ความสนใจเวลาคุณครูถามดีค่ะ ค่ะ
ค่ะสสำหรับหนูนะคะเด็กเข้าใจกระบวนการค่ะตอบได้ว่าว่านเขาจะทำการทดลองเรื่องอะไรเพื่อพิสูจน์อะไรค่ะแล้วก็มีการระดมความคิดในการทดลองแล้วก็อยากจะเพิ่มเรื่องของการสรุปผลนะคะเห็นมีบางกลุ่มที่มันโผล่มาเป็นรสเปรี้ยวอาจจะทำให้ความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนว่าแบบเปรี้ยวได้ยังไง
ในส่วนของของผมนะครับ ก็เกี่ยวกับเหมือนคุณเมย์เนาะมีอุปกรณ์เนี่ย น่าจะ เอ่อตอนที่ยังไม่ได้ทำการ เริ่มกิจกรรมทดลองเนี่ยน่าจะยังไม่อย่าเพิ่งเอาให้วางไว้ข้างหน้า แล้วก็เห็นวางไว้ตรงรอยแนวรอยต่อเนาะ พอเด็กขยับหน่อยปุ๊บแก้วจะร่วงแล้วอ่าอันนี้ก็มันจะไปดึงความสนใจของเด็ก เด็กก็จะสนใจแต่แก้วอ่ะ จะไม่สนใจครูแล้ว เนี่ยจะแล้วก็ เรื่องของวัดผลประเมินผลใบงาน ไม่แน่ใจมันตรงกับที่ให้เด็ก
ไม่ตรงค่ะไม่ตรงใช่
ไม่ตรงเนาะ อันนี้น่าจะมีการปรับแล้ว ปรับในกิจกรรมแหละแต่ว่าอาจจะไม่ได้ปรับในแผน ประมาณนี้
โอเค หมดแล้วเหรอคะ
อันนี้เขาพูดไปแล้วครับ
อ๋อ
สาธิตก็ลองพูดแล้ว
อ๋อข้อไหนก็เลยขีดออก
ตรงกัน ครับ
อืมแล้วก็อันนี้ก็ยังเห็นอีกนิดนึงเนาะพี่อ๋อก็คือเด็กบางคนก็ยังไม่มีส่วนร่วมด้วยความที่แบบ เด็กอยากทำอ่ะแล้วก็เอาถ้วยมาเอาช้อนมาแล้วแบบว่าเออฉันทั้งตักฉันทั้งคนทั้งอะไรเนี่ยมันก็อาจจะแนะหน่อยว่าอ่ะให้คนนึงตักนะอีกคนนึงคนให้แบ่งกันอะไรเงี้ยแนะนำให้นักเรียนแบ่งหน้าที่กัน
มันมีน้อยอ่า
เพิ่มนิดนึง
แล้วเอ่อนิดนึงครับตรงสื่ออะ ที่อะไรซูก้าอะไรพวกเนี้ย บางทีเด็กเขาแปลไม่ได้เนาะอาจจะเขียนเพิ่มนิดหน่อยอะไรน้ำตาลอะไรเงี้ย
หนูไม่ได้ตั้งใจหรอกอันนั้นแบบว่า
เออ
มันคือหน่วยหน่วยของบ้านหน่วยหน่วยของบ้านของบ้านมันจะต้องเป็นรูป
อยากให้มันหลากหลาย ก็คิดอยู่แบบว่าถ้าเป็นเราฉันได้น้ำส้มสายชูฉันก็สวยสิ <laughs> ฉันรู้อย่างนี้น่าจะเลือกน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ
ความตามจริงอ่ะมันจะต้องเปรียบเทียบว่าแบบว่า น้ำตาลอ่ะแล้วรสชาติมันเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ยแบบ
พอเติมแล้วมันเป็นยังไงแล้วกระทบ
ใช่แต่ว่าเออเด็กเราอาจจะแบบยังยังไปไม่ถึงตรงนั้น
โอเคก็พิจารณาต่อไป
แต่ควบคุมได้ดีเนาะเพราะว่าเด็กเขาจะเล่นตลอด ก็จะมีเทคนิคแบบเรียกความสนใจเข้ามาอยู่ตลอดอ่ะ
จริงถ้าถ้าเป็นเด็กห้องหนึ่งอ่ะอาจจะนิ่งแล้วก็อาจจะได้ผลแบบที่แตกต่างกันกว่านี้
เออ ครูต้องคอยกระตุ้นอยู่ตลอดเลย
เพิ่งทำห้องหนึ่งไปเมื่อวานก็จะสลับกัน
แล้วเป็นยังไงคะเมื่อวาน
ไม่ไม่แต่ว่ามันคนละกิจกรรมเพราะมันต้องมีแปดกิจกรรมไงก็เลยแบบว่าสลับสลับห้องกัน
เด็ก
แต่ห้องนั้นน่ะจะ ค่อนข้างอันนี้กว่า ค่อนข้าง
จะเรียบร้อยจะ
ใช่ <laughs> อันนี้ก็คือแบบใช้จินตนาการเป็นเลิศอะไรอย่างนี้
จะนิ่งจะเป็น <laughs> ใครเพิ่มเติมตรงไหนอีกไหมคะ งั้นพี่แอลสรุปเอาปัญหาที่เด่นชัดหนึ่งหนึ่งประเด็นพอที่จะเขียนใน พี แอล ซี เราว่าจะปรับตรงไหนดี
อ๋อ เอาเป็น ก็เอาเป็นอันนี้เนาะ เพิ่มเพิ่มขั้นตอนการสาธิตเนาะเพราะว่าเราก็จะได้เพิ่มที่วาดเป็นของพี่เอ็มด้วยที่วาดทักษะวาดแบบด้วย
เพิ่มทักษะการสาธิตเพื่อให้นักเรียนได้
ใช่
อ่า เรียนรู้ในขั้นตอน
ทักษะการ สาธิตเพื่อจะได้สอนเรื่องแบบว่าการการปาดการอะไรแบบเนี้ย
อืม โอเค สรุปมานะคะคนสุดท้ายก็ขอปิดกิจกรรม พี แอล ซี กลุ่มวันพฤหัสเท่านี้ค่ะ นี่วันนี้วันอะไรวันพุธ
พูดแล้ว
<laughs> จำว่าวันพุธวันพุธค่ะเจอกันเทอมหน้าค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ธนพรนะคะ ธนพร
พอดีเลย
เฮ้ยพอดีเลย
มหนึ่งนะคะ ผู้ปกครองมารออยู่นะคะ นักเรียนกลับหรือยังธนพร